จากเรื่องของล้อนะคะที่มันหลุดเข้ามานะคะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันไปดูเรื่องของไฟไหม้ร้านกันบ้างค่ะเกิดเหตุไฟไหม้ร้านรวมดินนะคะเป็นร้านขายอุปกรณ์การแต่งสวนคุณผู้ชมค่ะงานนี้วอดไปทั้งหมดนะคะคาดว่าก็น่าจะเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากว่ามีเสียงระเบิดก่อนที่จะไฟก่อนที่ไฟนั้นจะลุกขึ้นมาค่ะ เจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยเทศบาลเมืองอ่างศิลาตำบล ห้วยกะปิอำเภอเมืองแสนสุขนะคะได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ร้านรวมดินซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสวนตั้งอยู่ถนนสายข้าวหลามหมู่ห้าตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชลบุรีมีนางสาวสิริวรรณชมเชยอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้านเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะคะไฟได้ลุกไหม้ร้านช่วงนั้นค่ะมีลมพัดมาก็ทำให้ไฟนั้นลามอย่างรวดเร็วประกอบกับว่ามีถุงปุ๋ยแล้วก็กาบมะพร้าวใส่อยู่ด้วยนะคะจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไฟเนี่ยลุกไหม้นานประมาณ สามสิบ นาทีนะคะเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้ คุณสิริวรรณเจ้าของร้านค่ะเดินทางมาดูที่เกิดเหตุและบอกว่าช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ยตนเองได้ปิดร้านแล้วก็กลับบ้านไปนอนภายในร้านนั้นก็มีเพียงแค่อุปกรณ์ตกแต่งสวนปุ๋ยนอกจากนี้ก็ยังมีตู้เย็นหนึ่งหลังคาดว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะน่าจะเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นหลังจากนั้นไฟก็ลุกขึ้นมา ตำรวจนะคะได้ประสานงานกับกองวิทยาการเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะเพื่อที่จะ หาสาเหตุที่แท้จริงในการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้